เรามาดูบอนสีไทยๆที่น่ากลัวกันค่ะ ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ค่ะ ไปดูกันค่ะ ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ คือผีที่ถูกเลือกให้เฝ้าทรัพย์ โดยรวมแล้วถูกกล่าวอ้างมาจากบันทึกโบราณ ในสมัยที่ข้าศึกลุกรานบ้านเมือง ชาวบ้านต้องหนีตาย ไม่สามารถนำทรัพย์สินติดตัวไปได้ ต้องเข้าเอาเข้าไปไว้ในถ้ำ และได้คัดเลือกผู้ที่ไม่พร้อมจะเดินทาง ให้เข้าไปอยู่ในถ้ำดูแลทรัพย์สิน พร้อมกับปิดปากถ้ำ และได้ทำพิธีสะกดวิญญาณ เรียกโดยรวมว่าปู่โสมเฝ้าทรัพย์ หามาปลูกกันนะคะ บอนสีปู่โสมเฝ้าทรัพย์ค่ะ